โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเทวกังสมาระกังสะพรหมกัง สัสสะมนะพรหมนิงปะจังสะเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะเกวระปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมานังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตะมานังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว หันธรรมยังธัมมาภิตุติงกโรมะเส โยโสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตะมหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมะเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตะมานังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตะมานังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว หันธรรมยังรัตนตยปนามคาทายโย เจวะสังเวขะปริกิตนาปาทันจะพนามเส พุทโธสุสุโธกรุณามนันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหันนพ โยจันตสุทธปรยานโรจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปูปกิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอาหมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปปิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามัตตเพทพินโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโรโยจตทัตถทิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอาหมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยาติเขตาสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิทัสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคต หมู่ใด โลลปะหิโนอริโยสุเมธาโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอาหมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัทถวา มาหุนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังจานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโค ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุโค ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทารมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจาปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ เตมะยังโอตินนามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามรเนนา โดยความแก่และความตาย โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโคตินนาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทุกขปเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปภชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควติพระมจริยังจารามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตั้งโนพระมจริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ จิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมันจะสังฆัญจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกโรมะอนุปติปัชฌามา จากทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปัตติขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ